ครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่นะครับ หอประชุมใหญ่นะมื้อนี้มีไลฟ์สดแล้วก็ซ้อมกลุ่มปิด รถคันใหม่คุณก้องวายุ รถคันใหม่ของคุณก้องวายุเพิ่นกะล้อกะหยังดิ กะล้อกะหยัง
เฮ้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 
กะสด ยัง
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้
ยังอิหยัง
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ถอยถอยออกถอยออกหำหำ
เอา
ไปยังหำหำ
อัน
อย่าไปใกล้รถเด้หำเอาโมเมนต์ตัวนี้
ให้ผมจับนะครับลูกพี่
เอาพ่อใหญ่นุ่ม
ให้จับเนี่ยเห็นว่ากระไดโอ้ย
แค่มาแต่ไกลๆว่ามันเด็กน้อยแต่ว่าเดี๋ยวอันมันเอาฝาเบียร์มาขูดรถก็เลยย่านแต่เนาะ
โอ้ย โอ้บ่ได้ขูดครับพอดี
บ่
ยางมันแตกนะ
ฮะอย่าว่าเถอะเว้ย
ยางมันแตกนะ
ไว้อย่าว่ารถไม่ที่มันยางแตกในนี้ไหน
แตกตอนกูเห็ดเนาะ
พอเลี้ยว เป็นจังไหนเป็นจังไหน
โถพี่น้อง
ชมแน่ชมแน่
รถคันใหม่น้องนุ่งนะครับ ไม่หารักของเพื่อนมาขี่แม่เห็นว่ากระได
ว่า
เปิดจังไหนนี่เปิดจังไหนนี่พูดน่ะ
บีบแต่
เอามือแตะที่กออกบ่ได้นี่
ออกออก
เอาขึ้นเป็นตะลักง่ายแท้
บอมีกุญแจอยู่นี่
โอ้มีกุญแจบ่เดี๋ยว
เป็นสิริมงคลแกดาก้เนี่ย
โอ นะ
แกรถแกรถ
โอ้ ฝากแน่ฝากแน่ปะโถ พี่น้องป้องปุกป้องไป นี่มันเอามันคือต่ำแท้
เอา
เนี่ยมันคือว่าสูง
โอ้ยมันก็บ่คือฟอร์จูเนอร์นี่ล่ะ
เอาบ่ อึ๊บโอ้พี่น้องเสียบ้านเดือนนี้น้องก้อง นี่คือขั้นที่สองล่ะ
เป็น
ขั้นแรกน้องโกกีเด้ เบนป้ายแดงอันนี้เป็น
อ๋อ
Escort เอ้ยบ่แม่น
บ่
อันยังก็
ซีวิกซีวิก
ซีวิกที่จริงพาน้องก้องไปเบิ่งตั้งแต่ ปีที่แล้วเนาะ
โอ้ฟัง4 เดือนขึ้นหลัง5 เดือนขึ้นหลัง
กระซ้ำปีที่แล้วตัวก่อนปีใหม่เพราะว่าตอนนั้นบ่มีรถเลยอยากได้เท่านั้นก็บ่ได้เพราะว่า
ก็ปีที่แล้ว แมน แมน
ตัวเนี้ยรุ่นเนี้ย ถ่าครับ
ต้องรอต้องรอของ
บ่แม่นว่ากล่องมันบ่มีเงินออกได้มีแต่ว่าต้องรออย่างเดียว จนเสร็จแล้ว มีมืออาทิตย์ก่อนว่าไงถามตัว
อืม
มึงที่ขี่ย่ำได้รถนั่นเขากำลังใส่ล้ออยู่กล่องวะ
<laughs> เขากำลังประกอบมาอยู่
แม่นโอ้ยมัน
อืม
มักนำอยู่
อืม
นำด้วยนำด้วยเดินทางไปใส่มาใส่ปลอดภัย คนหักคนหอม
สาธุ
เนาะก็ง่ายไม่ดีครับพี่น้องตัวนี้เป็นตัวที่น้องกล้องสร้างมันจะมีบางอันที่ต้องเจ้าตัวรถเขาน่ะต้องสั่งเพิ่ม
อืม
มันเลยทราบของนี่ล่ะ
อืม เออสร้างเพิ่ม
ตัวสร้างนี่ยังก็เพิ่มมันเลยว่าต้องรอนิดนึง
ติดกล้อง ติดกล้องกับมันเคลือบเซรามิก
อ๋อก็เลยได้ทา
เบิดขั้น นี่
คือว่าสีเอาสีขาวที่เนี่ย
สีขาวเบิ่งไปเบิ่งอันเลขกันวันเกิดเจ้าของมันบ่เข้ากับสีขาว
โอ้ก็เลยเอาสีดำโทษเด้อถ้ามันมีโอกาสมีปัญญารอบหน้าก็สิเอาสีดำ
แม่น เป็นหยัง
อยากได้สีดำไม่รู้รถสีขาวย้อนว่าอันนี้ใส่แล้วบ่ค่อยหมาน
บ่
แต่หลายขั้นเลย มาสีน้ำตาลก็โอเคแต่สีขาวเนี่ยบ่ได้เลย
อืม อืม
จนรถขั้นสีขาวบ่เหลือจะขั้นแล้วตอนนี้เอาออกหมดเลย เนาะสวยงามนะครับพี่น้องครับโอ้ดีใจน้ำน้องลูก
เอาบีบแต่อย่างงี้
นี่เขาเรียนหนังสือยันเข้ามา
เออเกิดทางเขาให้เขา
ที่เอาสัน
มันเที่ยงแล้ว
ว้าว ผู้สาวมา
<laughs>
เอาพี่น้อง <coughs> นี่นะครับ น้ำพักน้ำแรงที่กระสงกับน้องก้องแล้วอยู่มาประมาณปีกว่าที่อยู่กับอันนี้ คือคนเฮาเบิ่งจังหวะดีที่สุดอย่าใจฮ้อนออก
แม่น
ถ้าใจฮ้อนออกแล้วถ้าจังหวะบ่ดีบ่รอด
แม่น
ก็ได้แค่ม่วน
แม่น
ช่วงแรกซื่อๆ แต่ว่านี่ก็ถามตรงๆว่า เอาให้ดีก็เอาเลยเครื่องซะเด้อ เลยบอกน้องอยู่ น้องว่าแม่นครับ ก็ดีแล้วล่ะ ก็ดีใจด้วยนะครับ วันนี้เลขสวยพร้อม เมื่อวานออกบ่นี่
บ่ มันอันป้ายทะเบียนมันออกประมาณพุ้น ออกหลังเลขออกประมาณ 5 โมงพุ้นจังออกเขาจังเอามาให้
อ๋อ บ่เป็นหยังครับ มีหลายเลขอยู่ มีหลายเลขอยู่ เบิ่งเอา นี่ โชคหมาน โชคหมาน โอเค ดีใจกับน้องก้องด้วยนะครับ วันนี้นะครับ รถใหม่นะครับ เดินทางไปไสมาไส หมานหมาน ร่ำรวย ร่ำรวย
สาธุ